สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแอมกำลังยืนอยู่ข้างๆกับรถเบนซ์นะคะ C350e AMG ค่ะ เป็นรถปี 2016 นะคะ และไมล์ของเขานะคะน้อยมากๆเลยค่ะ อยู่เพียงแค่ 52,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ สำหรับยางคันนี้นะคะ เป็นปี 2019 ค่ะ เรียกได้ว่าใช้กันไปแบบยาวๆเลยนะคะ มาดูข้างในกันบ้างดีกว่าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยท้ายตัดแบบสปอร์ตนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ สภาพนี่คือยังใหม่มากเลยค่ะ และในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะสีแดงดูหรูหราสปอร์ตเท่มากๆเลยนะคะ สังเกตได้นะคะว่าเบาะของเรานะคะ ยังเรียบตึงอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยปริหรือรอยแตกขาดใดๆเลยค่ะ ค่ะและจะเห็นได้ว่าห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางและก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคารถคันนี้นะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 1,680,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แจ้งว่ามาจากในคลิปนี้นะคะ เรามีพิเศษให้นะคะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 กันไปเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีฟรีโอนให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะ เรามีพิเศษให้ด้วยค่ะ ขั้นต่ำนะคะ 2.79 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือท่านไหนนะคะอยากจะออกรถนะคะ ในนามบริษัทนะคะ ก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถรุ่นอื่น ๆ อยู่หรือสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และมาพบกับพวกเรานะคะ ทีมงานขายนะคะ ที่ Benz Certified Used Car by Millennium Auto Group สาขาลาดพร้าว 112 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ